Hi 大家好我係包仔วันนี้จะมาสอนภาษาจีนกวางตุ้งจะมาสอนเกี่ยวกับการทักทายนะคะภาษาจีนกลางที่เราได้ยินบ่อยที่สุดก็คือคำว่าหนีเห่าหนีเห่าภาษาจีนกวางตุ้งก็คือเหนโหเหนโห ถ้าเกิดทุกคนเห็นนะคะตัวอักษรจีนเนี่ยจะเขียนเหมือนกันเลย แต่ทีนี้เพื่อนต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นหนีเห่าหรือเหนโหนะคะเป็นการทักทายแบบทางการมากๆแล้วก็เป็นการทักทายแบบคนจีนเนี่ยเขาเจอกันครั้งแรกใช่ไหมเขาก็จะทักทายแบบนี้แต่พอเมื่อเราเนี่ยนะสนิทกันและเขาไม่ทักทายกับเราว่าเหนโหสักเท่าไหร่นะคะก็คือใช้น้อยมากๆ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 คำที่เจอบ่อยที่สุดต้องบอกกันว่าใช้กับประสบการณ์ตัวเองนะคะเขาทักทายแบบง่ายๆมากช่วงเช้าเนาะทักว่า โจสัน โจสันแปลว่าอรุณสวัสดิ์ ต้องใช้เฉพาะตอนเช้าเท่านั้นนะคะเพราะคำว่าเจ้าหรือตัวโจตัวเนี่ยแปลว่าตอนเช้า พอมาช่วงประมาณ เที่ยงหรือบ่ายๆนะคะคนจีนเวลา เขาเจอเรา เขาจะทักทายเราว่า你食咗飯未啊你食咗飯未啊อีกรอบนึง你食咗飯未啊แปลว่าคุณกินข้าวแล้วหรือยัง ถ้าเรากินแล้วเราก็ตอบว่า งอเสกจอล่ะงอเสกจอล่ะ งอเสกจอล่ะแปลว่ากินแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยคือคนจีนเขาจะมักเป็นห่วงเรื่องท้องเรื่องการกินมากไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราเป็นต่างชาติหรือเปล่านะเขาถึงถามบ่อยแต่คือเพื่อนโดนถามบ่อยมากเลยแล้วก็อีกประโยคนึงที่แบบเจอบ่อยมากเลยสมมติว่าเรากำลังเดินเดินเดินอยู่กลางถนนใช่ไหมคะบังเอิญว่าเราเจอเขา แล้วก็ว่ายในห้อยปิ้นโตอ่ะ ว่ายในห้อยปิ้นโตอ่ะ ในห้อยปิ้นโตอ่ะ คุณไปไหนแล้วเราก็กำลังจะตอบไป งอห้อยปุ๊บ เขาเดินไปแล้วเรียบร้อยก็คือคำถามเหล่านี้เขาไม่ได้ต้องการ จะคำตอบจากเราเท่าไหร่นะเขาแค่แบบทักทายตามมารยาทแค่นั้นแบบเอ้ยไปไหนเรายังไม่ทันตอบเลยเขาก็ไปแล้ว นะคะก็จะ ประมาณนี้ในการทักทายของเขาพอมาทีนี้ตอนกลางคืน เราต้องการจะไปนอนแล้วเราก็บอกกับเขาว่า โจเถา โจเถา แปลว่า ราตรีสวัสดิ์แต่ถ้าแปลให้ตรงตัวเนี่ยนะจะเป็นการบอกว่านอนแต่หัวค่ำนะภาษาจีนกลางจะตรงกับคำว่าเจ๋าเตี่ยนซิวฉีเจ๋าเตี่ยนซิวฉีก็แปลว่านอนแต่หัวค่ำนั่นเองนะคะก็จะประมาณนี้นะประโยคทักทายในภาษาจีนกวางตุ้งทบทวนอีกรอบนึง你好你好你食咗飯未啊你食咗飯未啊你開邊度啊你開邊度啊โจเถา โจเถา ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พอแค่นี้ บ๊ายบาย